รีวิวเครื่องฟอกอากาศนะคะทุกคน อันนี้จะเปิด ในห้องแอร์นะคะ เปิดไว้ในห้องแอร์นะ ช่วยกำจัดฝุ่นละออง ขนสัตว์นะคะ กลิ่นไม่พึงประสงค์นะคะ ฝุ่นละอองเล็กๆนะคะ ป้องกันการเป็นภูมิแพ้นะคะ ถ้าเราฟอกอย่างนี้เราก็จะได้ อากาศบริสุทธิ์ ในการหายใจนะคะ กำจัดแบคทีเรียไรฝุ่นนะคะ เครื่องเล็กๆอย่างเงี้ยเราก็เสียบ ไว้ ทั้งวันนะคะ นี่นะคะ ซื้อมาใช้นะคะ บ้านใคร เอามาใช้ในห้องแล้วก็ ในห้องแอร์หรือในห้องทำงานนะคะ เพื่อให้อากาศบริสุทธิ์นะคะทุกคน นะใครจะใช้ยี่ห้อไหนอะไรยังไงก็ เช็คดูตามท้องตลาดได้เลย แล้วปรับได้ด้วย เนี่ยปรับไม่ให้มันแรง ปรับขึ้นให้แรงสุดก็ได้ มี ความเร็วลมโหมดนะคะ มีแบบ ฆ่าเชื้อด้วยนะคะทุกคน